จะพาทุกคนมาชมต้นมะกรูดปลูกไว้ในถังนะคะ ปลูกไว้ในถังอยู่สองต้นนะคะทุกคน แล้วมันก็ขึ้นสูงมากค่ะทุกคนเห็นไหม สวยงามมากค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะทุกคนดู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 ใกล้ๆ ดูยอดมันสิขึ้นมาสูงมากเลย นะคะทุกคนเห็นไหม ใบใหญ่มากทุกคน นะ เห็นไหม เดี๋ยวจะไปหา ที่ปัก นะคะ ที่ปัก กิ่งไผ่นะ ที่สูงๆนะทุกคน อันนี้มันไม่สูงเพียงพอนะ เดี๋ยวจะไปหากิ่งไม้ไผ่สูงๆเอามาปัก ต่อเติมมันอีกนะคะทุกคน จะเอามาปักต่อเติมมันอีก มีสองต้นนะทุกคน นะ จะเล่าให้ทุกคนฟังนะ เนื่องจากว่า ปลูกมาหลายปีนะครับทุกคนประมาณ5 ปีได้มั้ง ไม่ใช่ว่ามันต้นขนาดนี้นะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าต้นมันใหญ่มากนะก่อนหน้านี้ สองต้นเนี่ยนะคะ ต้นมันใหญ่มาก แล้วก็ทีนี้เราเอาเข้าในบ้านไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลย เอาวางไว้ข้างนอกทีนี้หน้าหิมะหน้าหนาวเนี่ยหิมะมันตก นะคะทุกคนก็คิดว่ามันตายแล้วอ่ะนะคะทุกคนทีนี้สามีก็เอามาตัด ต่อ ตัดให้มันสั้นๆแบบนี้นะคิดว่ามันตายแล้วไงทุกคนเห็นปะ คิดว่ามันตายแล้วไง ทีนี้มันกลับไม่ตายทุกคนพอเดือนเมษาเนี่ยมันก็ แตกกิ่งออกมานะ แตกกิ่งออกมาทีนี้มันก็ใหญ่กว่าเดิมอีกเห็นปะ นะ มันก็ใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วก็ใบงามกว่าเดิมอีกนะคะทุกคน แล้วทีนี้นะคะ เราไว้ข้างนอกไม่ได้นะคะทุกคน คือแมงตัวหนอนเนี่ยมันชอบมากนะทุกคน ที่ลูกใหญ่ที่ตามันโตๆน่ะตัวเขียวๆอ่ะนะหนอนตัวนั้นแหละมันจะลิใบกินหมดเลยนะ ทีนี้ก็เลยเอามายกไว้ในบ้านทุกคนนะต่อไปก็ไม่เอาไปไว้ข้างนอกแล้วล่ะ ก็จะเอาไว้ในบ้านนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันหน้าหนาวมันก็อุ่นเนาะข้างในบ้านเนาะหน้าร้อนแดดมันก็ส่องมาอย่างเงี้ยแดดมันก็ส่องมามันก็ได้รับแสงอาทิตย์แสงแดดอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ ต้นมันเนี้ยนะคะ ที่เราตอนมันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็นพุ่มใหญ่ๆนะแต่มันไม่สูงนะคะแต่พอเรา ตัดแล้วก็คิดว่ามันตายแล้วมันก็แตกกิ่ง แตกใบมาให้เราได้กินอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่นะคะเราเดี๋ยวถ้า ประมาณสัก2 เดือนนะถ้าเข้าหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะลิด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 ใบมันไว้หมดเลยนะคะทุกคน ลิดลิดใบไว้แล้วก็จะเอาอัดแข็งไว้นะเอาไว้ใส่แกงอ่อมเนื้อนะคะทุกคน เอาละค่ะพาทุกคนมาชมต้นมะกรูด นะคะ ต้นใบมะกรูดงามมากนะคะทุกคน